เรื่องใหญ่เลยนะบี ไม่เราที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วมันอยู่เราก็เสร็จนะ
ฮะขนาดนั้นเลยพี่
พี่แนะนำมีวิธีเดียวเลยกำจัดมันนะ
ยังไงพี่ พี่แต่มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิดเลยนะพี่
มันกับเรานี่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ผมแค่เป็นปานดำเนี่ยนะ
นี่ไง
พี่บีค่ะมาแล้วค่ะขนมมาแล้วไป
ปานดำ ปานดำบอกแค่นี้เหรอ
มาขนมค่ะ
เลือกมาแล้ว
ปานดำแค่นี้
น่ากินน่ากิน
อะไรคะคุยเรื่องอะไรกันอยู่ค่ะ
มีอะไร
พี่เป็นปานดำแล้วพี่จิ้มจะให้พี่กำจัดปานดำออกไปนะคะ
มีปาน
มีปานดำปานดำ
ปานดำไง
ดำ
เป็นปานดำเนี่ยเครียดมากเลยมาปรึกษาพี่จิ้มเนี่ย
ไม่เห็นต้องเครียดเลยค่ะ
เอา
ฮะ
ทำไมฮะ
เอ๊ะก็มีปานดำ
ทำไม ฮะเอ๊ะมีปานดำที่ไหน
ตรงไหนอ่ะ
ดำทั้งตัวเลยไงเนี่ยเอ๊ะก็มีความสุข
นั่นไงเอาตัวเองตลกเลยตลกเลยโอ้โหเป็นปานดำทั้งตัว
โอ้ โอ้โหทั้งตัว
ไม่ร้อยไปเล่นเลยนี่เรา
นี่ซีเรียสนะพี่ซีเรียสนะ
เออต้องเอาออกอะพี่
พี่เจม จะฟุ้งไปไหนเนี่ยให้เอาออกเอาออกได้แล้ววิธีเอาออกนั้นมันอยู่ตรงไหนฮะทำไมไม่บอกน้องเขาจะบอกวิธีให้
โอ้ พี่รู้วิธีที่ถูกต้องเหรอฮะ
มีอะไรถามพี่
ยังไงครับพี่จอยผมเนี่ยเครียดมากเลยปานดำเนี่ย
พี่มีวิธี
ทำไงฮะ
ยาผีบอก
ยาผีบอก
อันนี้เป็นยาผีบอก
นี่
ที่อยู่นี่ก็ผีสิพี่
ไม่ใช่นี่พี่เป็นคน
อ้าวเหรอ
ผีอ่ะผีบอก
ก็แกบอกผีบอก
ก็ยาผีบอกแต่ผีบอกพี่แต่พี่เป็นคนพี่บอก
ฮะ
อ๋อนึกว่าแก
หนู
โอ้
บอกเอง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะบอกผีเอง
มันตอบเป็นทอดๆ
ครับพี่
อันนี้นะตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นตั้งแต่ปู่ของปู่ปู่ของปู่
อ๋อ
เอาไม่เอารายละเอียด
ที่เขาบอก อ๋อเหรอ
เอาว่ามันใช้
อ๋อวิธีเลย
ครับผมมันยังไงพี่
อะไรบ้าง
วิธีมันเป็นแบบนี้
วิธีการเป็นยังไงฮะ ฮะ
น้ำยาล้างจาน
ครับผม
แล้วจ้ะ
ผสมกับปูนแดง
อ๋อน้ำยาปูนแดงคลุกเข้ากันครับผมแล้วไงต่อฮะไงต่อฮะฝอยขัดหม้อ
เอามาคลุกเคล้ากันให้เข้ากันเข้าที่แล้วฝอยขัดหม้อ ชุบเข้าไป
ชุบลงไปปั๊บครับผม
ที่ผสมเอาไว้แล้วมาขัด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 ถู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 แล้วโปะเอาไว้7
ขัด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 
วันรับรองหาย
จริงเหรอพี่
ถูกต้อง
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนซีซัวใหญ่แล้วเป็นปานดำอยากรักษาปานดำให้หายนะคะมันมีวิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยได้ผลนะคะ
เออ ครับทำไง ฮะ ถูกต้องและปลอดภัยด้วยเหรอจริงเหรอ
ใช่แล้วไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าอย่ามาซีซัวทำ
ปรึกษาคุณหมอ
ปรึกษา
เอง
เออ
คุณหมอปรึกษาคุณหมอก็ได้
เออ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอกลางแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บีอะค่ะเขามีปัญหาเรื่องปานดำกวนใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เครียดมากเลยครับ นั่นน่ะสิครับคุณหมอฮะ
มันปานนี่มันเกิดจากอะไรอะคะ
เออผมกลัวมันเป็นเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือปานเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดเป็นแค่เม็ดสีที่กองกันอยู่เยอะๆอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเราอีกลึกมากๆไม่อันตรายเลยครับเพราะฉะนั้นสงสัยมาถามได้มีวิธีให้สังเกต
ครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อไม่อันตรายใช่ไหมฮะโอ้ ครับครับ
อ๋อ
หนึ่งก็คือรอยปานตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดคือเป็นในตอนที่อายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
สองก็คือโตไวมากๆสามขนาดมันใหญ่มากๆ
อืม
ครับผม
อ่า
สี่สีมันไม่สม่ำเสมอกันตะปุ่มตะป่ำและห้าเจ็บ
ครับผม
โอ้
อันนี้สงสัยอาจจะเป็นมะเร็งได้
นะครับ ใช
อันนั้นไม่ใช่ปาน
่
อันนั้นไม่ใช่
อ่า
ใช่
ปานใช่ไหมคะ
อันนั้นต้องไปที่ให้โรงพยาบาลเขาจัดการแล้วล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างนี้วิธีการที่ต้องรักษาที่ถูกต้องนะครับสำหรับคนที่เป็นป่านี่ควรจะต้องทำยังไงฮะ
โอเค คือปกติเราไม่ต้องจัดการอะไรก็ได้เพราะไม่อันตราย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะลบออกจริงๆเนี่ย
ครับผมแนะนำเลยฮะ
ต้องพึ่งไปทางศัลยกรรมแล้วครับ
อื
ครับผมอ๋อผ่าตัด
นะ
ม
ออกเลย
จริงจังเลย
ใช่ต้องผ่าตัดเอาดีกว่า
คุณหมอครับแล้วที่เขาบอกว่ามีปานแล้วเป็นอัปมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอจะทำไงครับ
ผมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่านะครับพี่เจม
อ๋อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหรอครับ
นี่
ใช่
งั้น
ไง
ครับ
ส่วน
นี่ไง
บุคคลของผมเนี่ยผมเชื่อเต็มที่เลยครับ
อืม
ผมอยากให้เอาปานออกไปครับเพราะว่ามันจะเป็นอัปมงคลนะครับ
ครับ จริงไหมฮะ
เอาปานออกนี่ดีไหมครับ
ดีสิครับ
อ้าวดี
เอาปานออกเห็นไหมเอาปานออกแล้วจะทำให้มีสิริมงคลไงไม่อัปมงคล
จริง
ไม่ใช่
เอา
เหรอเนี่ย
ครับ
ทำไมครับ
จะได้เดินทางไปประจวบเร็วขึ้นไงครับ
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อปราณที่ว่านี่ปราณบุรีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าถ้าเอาปราณบุรีออกแล้วก็จะจากหัวหินนี่เข้าประจวบเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อยากจะรู้นะว่าอยากจะใช้เลเซอร์เครื่องขนาดไหนกำจัดปราณบุรี
ครับผมคุณหมอขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้